สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมเศรษฐีนะครับ ก็ วันนี้สำหรับอีเวนต์ประจำวันที่ สามสิบ นะครับ ก็ เป็นอีเวนต์ ง่ายๆนะครับ ก็ คือปกติอ่ะ อ่า อีเวนต์ปกติของเกมเศรษฐีมันจะมาประมาณวันอังคาร แต่ อ่ามันไม่ออกมานะครับ แล้วมันก็เลยมาในวันที่ อ่า สามสิบ ก็คือวันพุธนะครับ ก็เป็นวันนี้ นะครับ <coughs> สำหรับอีเวนต์ใหม่ในวันนี้ก็คือนะครับ <coughs> อ่าเป็นลูกเต๋าฟาโรห์นะครับ ก็ เป็นลูกเต๋าที่ สวยงามนะครับ ก็ status ก็ออกจะสวยงาม เช่นกันนะครับ ก็ มี อ่า ความสามารถมากมายนะครับ ก็ อัพเต็มก็จะได้ความสามารถพิเศษนะครับ อยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็นลูกเต๋าอันล่าสุดนะครับ ก็ถ้าเราใช้นะครับ ก็จะมีอ่า point เพิ่มนะในการโค้งลูกเต๋าต่างๆนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่า ลูกเต๋านี้สวยแค่ไหนนะครับ เรามากดทดลองทอยดูนะครับ มาเป็นปีกเลยทีเดียว <coughs> นะครับสำหรับ ใครที่ซื้อลูกเต๋าฟาโรห์ในอีเวนต์นี้นะครับ ก็ ถ้าเราอัพเต็มภายในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะได้ การ์ดพรีเมียม การ์ดพรีเมียมสิบใบนะครับ ไปได้ทันทีเลย นะครับ ก็ เป็นอีเวนท์ที่ ไม่ได้ ยากเย็นอะไรนะครับ ก็ง่ายนะครับ ถ้ามีเพชรอยู่สี่ร้อยนะ คือตอนซื้อสี่ร้อยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเจ็ดสิบ ก็จะซื้อได้ในราคาหนึ่งแสนทอง โอเค ก็ เป็นลูกเต๋าที่สวยงามมากนะครับ ก็ สำหรับอีเวนท์ที่แล้วนะครับ ก็ <coughs> ผมไม่ได้พูดถึง เนาะ ก็คือผมไม่อยู่ ผมไม่ว่าง โอเค มาพูดย้อนคร่าวๆแล้วกัน นะครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมาก นะครับ <coughs> คือสำหรับอีเวนต์สะสมดาวนะครับ เพื่อจะรับต้อนรับ แผนที่ใหม่ของเกมเศรษฐี นะครับ ก็คือเป็น อีเวนต์สนามรบนะครับ ก็ เป็นอีเวนต์ สะสมดาวนะครับ ก็ วิธีวิธีการที่จะสามารถสะสมดาวได้นั่นก็คือ เข้าร่วมเกมหนึ่งวันนะครับ ก็ได้ดาวสองดวงครับ เชิญเพื่อนสามดวงหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็เปิดลูกบาศก์หนึ่งครั้งต่อวันได้สามดวง อัพเครื่องรางหนึ่งครั้งต่อวันได้สามดวง อัพการ์ดตัวละครหนึ่งครั้งต่อวันได้สามดวง เข้าเล่นเกมหนึ่งครั้งนะครับ ได้สองดวง ชนะเกมหนึ่งครั้งได้สองดวงนะครับ ชนะแบบ triple victory หรือคูณสองนะครับหนึ่งครั้งต่อวันก็ได้สองดวงนะครับ โอเค เรามาดู ดาวนะครับ ก็คือดาวนะครับ ถ้าเราเอาดาวทั้งหมดมานับรวมกันแล้ว หนึ่งวันจะสามารถทำได้ถึง ยี่สิบ ดวงนะครับ ก็ เป็น อีเวนท์ที่ เก็บก็คือเหมือนต้องทำภารกิจเช่นนี้ประมาณทุกวัน โอเค ถ้าเรา ถ้าเรามาคำนวณดีๆนะครับ ก็ ถ้า สิบ ดวง นะครับ ก็จะได้ เครื่องรางพรีเมียมนะครับ ห้า ใบนะครับ ยี่สิบ ก็จะได้ แก๊สการ์ดพรีเมียม ห้า ใบนะครับ แล้วก็ สามสิบ ได้ผงลึกลับ สี่สิบ สี่สิบ ดวงได้ลูกบาศก์เพชรนะครับ อ่า หกสิบ ดวงได้แพ็กการ์ด A บวกถึง S นะครับ หนึ่งใบ แล้วก็ แปดสิบ ดวงได้ตัวสุ่มแจ็คพอต อ่า เป็นเครื่องราง อ่า A บวกถึง S บวกนะครับ A บวก A บวกถึง A บวกถึง S ขออภัยครับ <coughs> หนึ่งชิ้น ถ้า หนึ่งร้อย ดวงได้ ลูกบาศก์ในตำนาน ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงได้หนึ่งแสน หนึ่งแสนทอง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดวงนะครับ ก็ได้หนึ่งร้อยเพชร <coughs> ถ้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวง ก็จะได้ <coughs> แพ็กเกจ S บวกนะครับ ซึ่งแพ็กเกจ S บวกนะครับ จะได้ในหลัง ที่ อัพแพทใหม่นะครับ ก็ <coughs> อีเวนต์นี้มีถึงวันที่ แปด นะครับ เดือนหน้านี้นะครับ นี่ก็คือเดือนตุลานะครับ ก็ อีเวนต์มันประมาณ สิบสี่ วัน หรือประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำนะครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องถึง ยี่สิบ ดวง ถ้าทำไม่ได้นะครับ ก็คือ อย่างน้อยนะครับ ถ้าทำได้วันละ สิบห้า ดวง นะครับ ถ้าทำได้ สิบห้า ดวง ก็สามารถได้สามารถรับของได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือ สามารถพลาดได้นะครับ ก็คือ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันนะครับ ถ้าเราตีวันละ สิบ ดวง สิบ ดวง คือ อ่า สิบสี่ วันใช่ สิบ ดวงนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ถ้าทำเกินก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้แพ็กเกจ S บวก โอเค <coughs> ก็ไปสะสมกันได้นะครับ ก็มาขอพูดอีเวนต์ย้อนหลังกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากอีเวนต์ของ อ่า อีเวนต์ลูกเต๋าฟาโรห์เนี่ย คือมันไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่มีเพชรจะไปซื้อให้ลองเล่นให้ชมกันนะครับ ก็เลยมาพูดอีเวนต์ย้อนหลังแทน โอเค นะครับ ก็ ถ้าผมอาจ ถ้าผมมีโอกาสนะครับ ผมก็จะ เล่น แผนที่สนามรบมาให้ชมกันนะครับ ก็ ติดตามกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอพูดคำว่า สวัสดีครับ บายจ้า จุ๊บจุ๊บ